โตโยต้าวีออส หนึ่งจุดห้า เจ เกียร์ออโต้ ด้านหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์โตโยต้าโครเมียมอ่ามีคิ้วกันศาสตร์ให้อย่างดีสวยๆเลย ระบบแอร์มือหมุน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเบนสมยงคาร์เซ็นเตอร์รถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีของเรา โต้รับลมหนาวหนาวหนาวเลยกับเจ้าคันนี้ โตโยต้า Vios หนึ่งจุดห้า เจ เกียร์ออโต้ อ่ะมาดูกันที่ด้านหน้าก่อนก่อนเลย ด้านหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์โตโยต้าโครเมียมอ่ะไฟคู่หน้าฮาโลเจน อ่ามีสเกิร์ตให้สีแดงกระจังหน้าสีดำอ่าตัดกับสีแดงได้สวยงามมาก มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้อ่ามาที่กันด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กแต่งโอ้สวยๆอย่างนี้เลย ไฟเลี้ยวที่ข้างตัวรถอ่า อันนี้ก็มีสเกิร์ตด้านข้าง ประตูจับเป็นโครเมียมสัญลักษณ์ วีออส มีคิ้วกันศาสตร์ให้ อย่างดีสวยๆเลยด้านหลังก็ล้อแม็กเหมือนกัน มาที่ด้านหลังตัวรถกันเลย มีสปอยเลอร์หลังให้ สัญลักษณ์สัญลักษณ์โตโยต้าโครเมียมแล้วก็มี วีออสไฟท้ายเดิมโรงงานไปเลย มีอ๋อไฟเบรกด้านหลังสอง ข้างให้ด้วยกันอ่าไล่ฝาหลังก็มี เช่นกันอ่าไปดูกันที่ภายในตัวรถกันค่ะอ่ามาที่กันภายในตัวรถกันเลยนะคะ control ด้วยสีดำ อ่าระบบแอร์มือหมุน วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เกียร์ออโต้พวงมาลัย power ระบบกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ครบเต็มเลย เบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสวยๆเลย คาดได้ด้วยสีขาว อ่าสวยๆเลยคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ราคาก็ไม่แพงไปชมกันที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาชมกันภายในห้องเครื่องตัวรถกัน เครื่องคันนี้ก็จะเป็น อ่า วี วี ที ไอ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อ่าเครื่องไม้มอกอยู่ครบน็อตเนิร์ดอยู่ครบทุกอย่าง ฝากระโปรงเดิมโรงงานคำเตือนความร้อนอะไรอยู่ครบไปชมกันที่ราคาตัวรถคันนี้กันเลยค่ะอ่าเป็นยังไงกันบ้างกับ วีออส สีแดงคันนี้ บอกเลยว่าราคาไม่แพงเลยค่ะรถเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยรับเข้าซื้อเข้ามา หน้าร้านกันเลยเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนตลอดอายุสัญญายาวๆไปเลยแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะถ้าใครสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมาที่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แแปด หก หก เก้า เก้า ซื้อรถกับเราไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ มีบริการอะไรบ้าง มีบริการ ทำสัญญาให้ฟรี ส่งรถให้ฟรี ฟรีพรบภาษีค่าดำเนินการฟรีทุกอย่างไปเลย ใครสนใจฝากโทรกลับมาหาเราได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ขอย้ำอีกทีนะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ พร้อมรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ